เดี๋ยววันนี้เราเอารถมาติดจอใหม่อีกแล้วครับ ครั้งที่แล้วเราเอามาติด เอ็น วัน Go เนาะแต่ครั้งนี้เราจะมาติดจอพร้อมกล้องรุ่นใหม่ของ Motovision X วัน เอส จากครั้งที่แล้วครับที่เราใช้ Exciter ไปมาเลเซียก่อนที่จะไปเราก็เอามาติดจอตอนนั้นเป็น เอ็น วัน Go ซึ่งแน่นอนครับว่าเราโดนทั้งแดดโดนทั้งฝนบางทีเราจอดตากฝนไว้ด้วย หน้าจอใช้งานได้ปกติและใช้ดีมากๆครับ และครั้งนี้ครับที่เราเอา zontes สามหกแปด ดี มาติดจริงๆเราอยากติดแค่กล้องครับ เพราะเจ้า zontes สามหกแปด ดี นะครับมันจะไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังแถมมาเหมือนกับรุ่นอื่นเนาะถ้าอยากติดกล้องเนี่ยครับก็ต้องเพิ่มตังไปอีก ห้าพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณ อันนี้เป็นกล้องจากของศูนย์นะครับ แต่แค่เราเพิ่มตังอีกไม่กี่ร้อยครับ เราก็จะได้จอพร้อมกล้อง และฟังก์ชันอื่นๆนี่ครับมี GPS เอางี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปดีกว่า สภาพเพิ่งลงจากดอยมาเลย รอบนี้เราจะเอามาติดตัวที่มันมีกล้อง แล้วก็จอเนี่ยจะเอาติดไว้ตรงนี้ครับ เป็นตัวใหม่ของ Motovision คือ X วัน เอส เอาไว้ติดกับเจ้า zontes สามหกแปด ดี ตัวนี้เราจะใช้บ่อยหน่อยครับก็เลยคิดว่ามันควรจะมีกล้องเนาะนี่แหละฮะเรามาติดที่ Motovision สาขาบางบัวทองนะฮะก็ที่เดิมเลยที่เรามาติดครั้งที่แล้วกับเจ้าโรบินเนาะที่เราเอา Exciter มาติดเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าจอตัวนี้มันต่างจาก เอ็น วัน Go ครั้งที่แล้วที่เรามาติดยังไงครับ เราเข็นขึ้นมาบนร้านแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะติดกล้องอ่าเป็นจอตัวใหม่ดีกว่า เรียกว่าเป็นจอตัวใหม่
ใช่ครับ
มันพิเศษกว่าตัวเก่ายังไงครับ
ตัวนี้นะครับมันก็จะหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็แบ่งหน้าจอดูกับ map map กับกล้องดูพร้อมกันได้ถอดหน้าจอได้
หน้าจอมันใหญ่ขึ้นจาก ห้า นิ้วเป็น หก นิ้ว
หก นิ้วใช่ครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวติดตั้งเลยก็ได้ครับ มันติดตั้งยากกว่าตัวเก่าไหมถ้าติดเองได้ไหมครับ
ได้ ถ้ามีพื้นฐานการทำรถบ้างก็ได้ครับ แต่ก็ติดเหมือนคล้ายๆ เอ็กซ์ วัน จะไม่ได้ง่ายเหมือน เอ็น วัน Go เพราะว่ามันต้องมีกล้องหน้ากล้องหลังด้วย
อ๋อแต่สายก็จะเป็นเหมือนกันไหมครับ
สายเหมือนกันครับ สายเหมือนกับตัวตัว เอ็กซ์ วัน คล้ายๆกับตัว เอ็กซ์ วันใช่ครับ
ผมโอ
มีกล้องหน้ากล้องหลังสายไฟแค่นั้น
งั้นเดี๋ยวมาดูการติดตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูฟังก์ชันที่หลังอีกทีละกันครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไหนเนี่ย เอาไปล้างทำไม อ๋อถอดถอดอยู่บล็อกไปแล้วอ๋อแม่งทำรัง ถ้าไม่ถอดมาก็ไม่รู้ <laughs> พี่บอสผมสอบถามหน่อยครับ
ครับผม
คือตัวนี้มันมันจะมีกล้องหน้ากล้องหลัง เวลาตอนเดินสายหรืออะไรเงี้ยเราจะวางกล้องไว้ยังไงดีครับพี่ มันต้องเจาะไหม
ก็ จริงๆก็ไม่เจาะก็ได้ไม่เจาะก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากถ้าเป็นพื้นอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ได้เจาะเพราะว่าปิดติดกาวมันก็ค่อนข้างแน่นแล้วมันไม่ได้เป็นพื้นพลาสติกด้านๆอย่างเงี้ยจะค่อนข้างติดแน่น
ผม อ๋อผมเป็นคนขี่รถค่อนข้างเร็วพี่ยืนพื้นอยู่สองร้อย
ใช่ อ๋อได้
ไม่ไม่หลุดใช่ไหมพี่
ไม่ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุดฮะลองวิ่งสักสามร้อยดูผมก็ไม่เคย
อันนี้
test เหมือนกันนะ
อ่าถ้าใครมี วี โฟร์ ก็ไปลองให้หน่อยครับ สามร้อยให้ถึงนะ
ได้ครับ
<laughs> อันนี้ผมถามเผื่อผมถามเผื่อเผื่อมีคนแบบรถแรง
ได้ ได้ติดแน่นนะกาว
<laughs> ผมวิ่งแค่ร้อยครับร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วข้างหน้าครับพี่ข้างหน้าเราต้องติด
ข้างหน้าถ้าเป็นตัวเนี้ยนะครับมัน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 ก็จะมีที่ติดของมันคือใต้นี้ที่มันจะติดได้นะครับแต่ว่าถ้าอย่างของพี่ใส่ยกชิวมาแล้วก็ไปติดกับยกชิวก็จะดีกว่ามันก็จะดูสวยกว่าใช่
อันนี้ อืมแล้วความความสั่นอะไรพวกเนี้ยครับ
ก็ สั่นก็จะไม่ได้สั่นครับตัวกล้องมันก็จะมีการสั่นช่วยในตัวอยู่แล้วระดับหนึ่งใช่ซึ่งถ้าอยู่ข้างบนก็จะไม่ได้สั่นถ้าเราไม่ได้ไปติดพวกกับบังโคลนพวกกับโช้คอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สั่นขนาดนั้นอยู่แล้วใช่
อ๋อ อ๋อ อืมถ้าตรงนี้ก็ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับแค่
แต่มุมมันจะต่ำลงไปหน่อย
ใช่มุมมันก็จะต่ำลงไปนิดนึง
เดี๋ยวมาดูชุดสายครับก็อันนี้อันนี้ดูแบบง่ายๆเลยนะผมผมผมไม่เคยดูมาก่อนนะอันเนี้ยเป็นชุดที่ต่อจากแบตเข้ามาหน้าจอเนาะแล้วก็เป็นชุดแบบสายต่อเข้ากับกล้องก็ไม่ยากครับไม่ยากง่าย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 นี่ขนาดดูดูเฉยๆเนี่ยง่ายง่ายเลย ออกแนวเก่งซะละก็ประมาณนี้ถ้าถ้าดูจริงๆมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็ต่างจากตัว เอ็น วัน Go นิดนึงนิดเดียวแค่ตรงมีกล้อง ถ้าเผื่อยังเป็น Exciter ครับเดินสายจากด้านหลังใช่ไหมครับครั้งที่แล้วแล้วอันนี้เดินสายจากตรงไหนครับ
หมายถึงสายไฟนะฮะ
ใช่ใช่สายไฟที่ไฟเลี้ยงอ๋อ
สายไฟเดินเดินจากแบต ใช่เดินจากตรงตรงแบตตรงนู้นชุดแบตเขาจะอยู่อ่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ยชุดแบตมันจะอยู่กลางคัน
อ๋อ อยู่กลางคัน
ถ้าอย่างเป็นสามห้าศูนย์ อี แล้วก็พวกอ่า สามหกแปด เค สามหกแปด จี อะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่ข้างหน้าหมดเลย
ผมเห็นแกะมาด้านหน้านึกว่าแบบมีด้านหน้ามันสามารถแบบดึงไฟได้
อ่า ไม่ไม่ครับผมไปดึงจากตัวนู้นเลยที่แบตเลยที่ผมได้ได้พนักงานเพิ่มแล้ว
ล่าสุดไปรับของแล้ว
<laughs> ผมได้พนักงานเพิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> ล่าสุดไม่มีอะไรทำไปรับของ นี่ไงเป็นอย่างที่ผมคาดนะเอ๊ะต่อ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 ไม่ยากบอกแล้วบอกแล้วไม่ยากไม่ยาก
ใช่ เรื่องง่ายๆฮะ
<laughs> ออกแนวเก่งอีกแล้วผม ไม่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 ต้องพูดไม่ต้องพูด <laughs> ไอ สายกล้องเนี่ยครับสายกล้องหน้ากล้องหลังมันยาวเท่าไหร่ครับ
อ่า ถ้าตามหลักแล้วกล้องหน้ามันจะสั้นกว่าครับแต่กล้องหน้ามันจะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งกล้องหลังอะประมาณสองเมตรครึ่งประมาณนั้น
อืมงั้นถ้าเผื่อเราจะเอาสายหรือเอาจออะไรมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็เดินสายจากด้านหลังยังไงก็พอ
ใช่ซึ่ง ก็พอครับใช่ถ้าแบบอย่างฮาร์เลย์อย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่าง จี เอส รถใหญ่ๆก็ยังพอครับเหลือด้วย
อืม
ใช่มันทำมาเผื่อเยอะอยู่
อันนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน
แต่อ่ะพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
อ่ะครับพี่ อ้าวเปิดงานครับเปิดงาน
กด เปิดตามรถเลยครับ
ดูหน้าจอว่าเป็นไงครับกับการเปิดครั้งแรก เฮ้ย
โอเครอไฟ
อ๋อ นี่สวยงามเท่ว่าแต่จอขุ่นๆนะพี่ จอมันขุ่น
อ๋อฟิล์มฮะฟิล์มมันเป็นฟิล์มด้านครับ
<laughs> มาถึงติก่อนเลยนะ
อืม
แงะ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 
เนี่ยได้
ปั๊บเปิดงาน โอ้โห ใสขึ้น
ใส่กริป
เอาการใช้งานก่อนดีกว่าพี่เบื้องต้นมีอะไรที่แบบแนะนำที่มันต่างกับตัว เอ็กซ์ วัน แล้วก็ตัวเอ่อ เอ็น วัน Go บ้างพี่
โอเคครับ ตัวนี้นะครับหลักๆเลยหน้าจออย่างที่เห็นคือมันใหญ่ขึ้น ถ้าถามต่างจาก เอ็กซ์ วัน ยังไงคือนี่ฮะหน้าจอมันถอดได้อะไรขึ้นแบบนี้
อ๋ออุ๊ย
เป็นแป้นแม่เหล็กนะฮะแล้วก็ปลดสายตรงนี้ที่เดียวไอ้สายตรงนี้ก็มีตัวจุกปิดกันน้ำมารอไว้ให้อยู่แล้ว ก็สามารถปิดกันน้ำแล้วก็ห้อยไว้อย่างนี้ได้
ลองลองใส่ลงไปใหม่นะครับพี่
ใส่ครับใส่แค่นี้ปุ๊บสไลด์ลงไปปุ๊บให้มันโดนดันอ่ะแม่เหล็กอันนี้สายปิด
อ้าวแล้วมันขยับอย่างเงี้ยมันจะไม่ อ๋อแน่นแน่นมันต้องงัดขึ้นมาก่อนปุ๊บแล้วก็สไลด์
ใช่งัดอ่ะแล้วสไลด์ขึ้นใช่ครับผมอันนี้เป็นแม่เหล็กดูด
อ๋อ มันเป็นแม่เหล็กแล้วก็เป็นแง่งด้วย มันไม่ได้สไลด์ออกง่ายๆขนาดนั้น
ใช่อันนี้ ใช่
เดี๋ยวต้องเอาไปโดดเนินดู <laughs> ผมว่าอยู่โอ้โหแน่นแน่นมากแน่นมาก
ลองดูฮะ อยู่อยู่
ความต่างเอาที่เห็นเลยอย่างแรกเลยผมว่าจอมันใหญ่ขึ้น เอาเรื่องการใช้งานก่อนครับพี่ เรา
โอเค
ควรจะต้องทำยังไง ต้องโหลดแอปอะไรไหมตัวนี้
ตัวนี้ก็จะมีโหลดแอปนะครับสำหรับที่ใช้ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจากตัวจอมันมาลงมือถือนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว
อ่า
setting ตรงนี้ก่อน setting นะครับหลักๆที่มันมีเปลี่ยนแปลงก็คืออ่าตัวนี้ปรับแสงถ้าจาก เอ็กซ์ วัน มันจะปรับแสงอัตโนมัติไม่ได้ซึ่งตัวนี้มันตั้งค่าปรับแสงอัตโนมัติได้แล้วปรับแสงอัตโนมัติตรงนี้เราสามารถตั้งได้ว่าให้แสงมันต่ำที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสมมติอันนี้เราตั้งไว้ต่ำที่สุด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ลดไปต่ำกว่านี้
อ๋อ
อ่าใช่แล้วก็สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติเราปรับสว่างมาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็จะสว่างได้สูงสุดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่มันปรับอัตโนมัติใช่แต่อันนี้ก็ร้อยไว้เลยเผื่อบางทีขี่กลางแดดอะไรพวกนี้
อืม มันก็จะละเอียดขึ้น
มันจะละเอียดขึ้นใช่ครับแล้วก็โหมดตัวนี้โหมดหน้าจอสามารถกดแบ่งหน้าจอดูเนี่ยโหมดครึ่งหน้าจอแบบนี้มันสามารถแบ่งอ่าแบ่งหน้าจอตัวกล้องกับตัว CarPlay ที่เป็นแผนที่พร้อมกันได้
ครับ
นะครับผมอันนี้เดี๋ยวต้องเชื่อมกับมือถือก่อนแล้วเดี๋ยวมันถึงจะเห็นภาพนะครับที่มันเป็นตัวนั้นตัวจะเชื่อม Android Auto นะครับก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนถ้าของพี่ใช้เป็น Android ใช่ไหมพี่ใช้เป็น Android Auto ก็มาเปลี่ยนเป็นโหมด Android Auto วิธีการเชื่อมครับเข้าไปที่บลูทูธมือถือครับผม
เข้าที่บลูทูธ
โอเคแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้อ่ะ Moto เอ็กซ์ วัน เอส เนี่ยครับกดจับคู่ไปเลย
ได้บอก
ไม่ต้องพูด
กดจับคู่ครับ
<laughs> ก็จับคู่ครับ
โอเค
ไม่มันก็ไม่ได้เก็บเสียงชัดขนาดนั้นไหมล่ะแกนี่มัน
เดี๋ยวรอสักครู่
พอกดเชื่อมต่อเสร็จ อ้าว
ไม่สามารถเชื่อมต่อได้
รอแป๊บหนึ่งฮะเอ่อกดอนุญาตครับกดอนุญาต
อ๋ออ๋ออ๋อ อนุญาตเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่แอปไหมครับ
โอเค
หรือว่า
ไม่ไม่ครับอันนี้ยังไม่ใช่อันแต่แปลว่าเปิดเปิด Wi-Fi ไว้หน่อยพี่กดต่อไปที่มือถือโอเคเห็นไหมหน้าจอที่มันแบ่งครึ่งระหว่างหน้าจอตัวนี้กับหน้าจอที่เป็นกล้อง
ทำไมมัน อื
นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวผมปรับแสงไว้หน่อย
ม ทำ ในครั้งแรกมันดูเชื่อมต่อยากกว่าปกติ
ใช่ใช่ครั้งแรกมันจะดูแบบมันมันแบ่งหลายอย่างนะมันก็เลยดูยากกว่าดูเหมือนยากกว่า เอ็กซ์ วัน เดี๋ยวผมปรับแสงหน้าจอตั้งค่าตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าสกรีนหน้าจอมันจะแบ่งครึ่งอ่ะสมมติเราเปิดโหมดเต็มจอใช่ไหมอย่างนี้เออมาดูตรงนี้มันก็จะเป็นเต็มหน้าจอเดี๋ยวเรามันเชื่อมแป๊บ เนี่ยครับก็จะเป็นโหมดเต็มหน้าจอดู Google Map เต็มหน้าจอแบบนี้ก็ได้เนี่ยหน้าจอมันจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ฟังก์ชันในพวกแอปอ่า Android Auto Apple CarPlay ตรงนี้มันก็จะเหมือนเดิมแหละ มันก็จะยังใช้ทางมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เหมือนเดิม เราก็ต้องเป็นเลี่ยงค่าผ่านทางเหมือนเดิมนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นระบบของมือถือ พอคราวนี้ถ้าสมมติเราจะออกเนี่ยไอ้ปุ่มนี้ที่นี่สามารถกดออกมาดูกล้องดูอย่างเงี้ยได้เลย
อ๋อ
ครับเปลี่ยนเป็นโหมดกล้องเปลี่ยนอะไรได้ใช่ครับ
อันนี้มันจะเป็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนกับพวกตัว เอ็กซ์ วัน แล้วก็เอ็น
เป็นมันโก
วัน Go นะขอขอวนมาตรงนี้นิดหนึ่งรีโมทสามตัว
ก็ตัวนี้ก็ ตัวนี้ครับผมอ่าตามตามตัวเลยฮะรับสายโทรศัพท์นะครับผมถ่ายรูปแล้วก็ตัวนี้ไว้สลับหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอแบบเราจะดูหน้าจอไหนเราก็กดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย
อ๋อ แล้วถ้าเป็นแบ่งครึ่งเป็นสองจอตัวนี้ยังใช้งานได้ไหมครับ
แบบ ใช้ได้ครับแต่เราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนให้มันแบ่งครึ่งเป็นโหมดครึ่งจอแบบนี้อ่ะพอแบ่งเป็นโหมดครึ่งจอปุ๊บเราก็กดเลื่อนที่ตรงนี้ได้มันก็จะแบ่งเป็นครึ่งจอลองมาเชื่อมแบบนี้เพราะว่าเราเราเปลี่ยนแล้วมันต้องเชื่อมหน้าจอใหม่
อืม อ๋อ ผมชอบเป็นโหมดครึ่งจอมากกว่า เพราะเวลาดูเอาไว้ดูกล้องหลังได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ครับ ใช่ครับเนี่ยเรากล้องหลังกล้องหลังก็ภาพเหมือนเดิมครับภาพมันปรับเป็นกระจกให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า เอาไว้ดูข้างหลังว่าเราสามารถทิ้งฝุ่นไปคันหลังได้ขนาดไหนแล้วเห็นไฟหน้าอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ จริงๆกล้องหน้านี่ไม่ไม่จำเป็นแล้วจริงๆมีกล้องหลังอย่างเดียวก็พอใช่ไหมเอาไว้ดูคนตามเพราะเราอยู่หัวอยู่แล้วเราไม่ต้องมีกล้องหน้า
ใช่ครับเอาไว้ดูข้างหลัง ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอเคฮะแล้วก็จะมีฟังก์ชันวัดลมยางครับมีเหมือนเดิมนะครับตั้งค่าตรงนี้ได้เหมือนเดิมกล้องกันเนี่ยครับสลับกล้องหน้าหลังอะไรได้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้ฮะตัวนี้จะเป็นตัวนี่นี่วิดีโอย้อนหลังนะครับก็จะมีเลือกให้เลือกโหมดนะครับกล้องหน้ากล้องหลังซึ่งนี้กล้องหน้าเปลี่ยนมาก็เป็นกล้องหลังแบบนี้ประมาณนี้แล้วก็การดาวน์โหลดไฟล์สามารถดาวน์โหลดไฟล์ผ่านมือถือได้เหมือนเดิมนะครับผ่านแอป
อ๋อ ไฟล์มันจะเก็บได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่าอยู่ที่เมมที่เราใส่นะครับแต่ตัวนี้เมมรองรับสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกก็จะเก็บอ่ะสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับจะเก็บได้อยู่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมันก็จะแยกอันนี้กล้องหน้าเห็นไหมมันก็จะมีตัว F ต่อท้ายแล้วก็เรามาสลับดูตรงนี้กล้องหลังก็จะเป็นตัว R แบบกดเล่นดูได้เนี่ย
อ๋อ มันไฟล์หนึ่งประมาณกี่นาทีครับ
ไฟล์หนึ่งเราตั้งได้ครับว่ากี่นาทีหนึ่งสามห้านะครับมาตั้งที่ตรง setting ตรงนี้ได้ระยะเวลาบันทึกนะครับหนึ่งสามห้าเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอากี่นาที
อ๋อ เอาสักไว้สักสามก็ได้ครับ
ได้ครับประมาณนี้ส่วนวิธีการเชื่อมกับตัวมือถือนะครับก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโหมด Wi-Fi ใหม่กดผิด
โอ้กล้องชัดมาก ผมว่าอย่างนี้เอามาสามารถเอามาใช้ในซีนทำคลิปได้เลยสบายๆเลย
ใช่ใช่
มีกันสั่นไหมครับกล้อง
ก็มีการสั่นครับมีการสั่นช่วยในตัวอยู่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีนึงว่ากันสั่นประมาณไหน
ได้โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเชื่อมไอ้ตัวที่เป็นอ่าเอามานี้ก่อน
ฟังก์ชันเยอะกว่าเดิมเยอะมาก
ใช่แล้วก็นี่ครับวิดีโอผ่านตรงนี้เราต้องมาเปิดโหมดนี้
เดี๋ยวผมขอขอแป๊บหนึ่งเห็นเห็นอะไรแวบๆ อันนี้คือเหมือน mirror หน้าจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้น่าเป็น Mirror Screen ครับ
และ AirPlay ครับคืออะไรครับ
เหมือนของ Apple เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวขอไป test ดูอีกทีเดี๋ยวสอนวิธีการเชื่อมต่อมาใหม่อีกทีหนึ่งใช่
อ๋อ มีแยกมีแยกย่อยเยอะกว่าเดิมมาก มี CarPlay Android Auto
ใช่ครับ มี มี AirPlay มี Mirrorcast Mirrorcast ตรงนี้
และอันสุดท้าย
แล้วก็
อ๋อ Wi-Fi
อันสุดท้ายวิดีโอผ่าน Wi-Fi ก็คือเราดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอเมื่อกี้นั่นแหละ
ไปที่ Wi-Fi ครับ
โอเคครับผมแล้วก็ชื่อตามนี้เลย ซี วี อาร์ อันที่สาม โอเคหนึ่งถึงแปดครับ
หนึ่งแล้วก็แปดเลย
ใช่ครับสองตัวพอไม่ต้องใส่เยอะอะไรแล้ว <laughs> โอเค
นั่นแน่ <laughs>
พอเชื่อมได้แล้วพี่ก็ย้อนกลับไปที่แอปเมื่อกี้เชื่อมต่อเสมอไว้ก็ได้ครับโอเคพี่ย้อนกลับไปที่แอปที่ผมให้พี่ดาวน์โหลด
ไปที่แอป แอปนี้
ใช่ใช่ครับผม
ครับ กดเข้าไป
โอเคตกลงครับ
แล้วก็กดเพิ่มกล้อง
โอเคตกลงครับ ขณะใช้แอปครับ โอเคมันก็จะเชื่อมกล้องให้รอมันเชื่อมแป๊บหนึ่ง โอเคมันก็จะเชื่อมเข้ามาในโหมดกล้องให้นะครับตรงนี้เราก็สามารถมาดู real time ผ่านมือถือได้ดูได้แค่ระยะรอบๆรถขณะที่ตัวเครื่องมันเปิดทำงานอยู่ขณะที่เราเชื่อม Wi-Fi อยู่
อืม
นะครับผมไฟล์วิดีโอมันก็จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือที่ลองกดเข้าไปดู
ด้านล่างซ้ายมือ
นะครับ ตกลงครับ ตกลงอีกทีนึงครับอนุญาตทั้งหมดครับ โอเคครับไฟล์วิดีโอตัวนี้มันเป็นไฟล์ที่มันยังอยู่ในเครื่องอยู่เพราะฉะนั้นถ้ากรณีเราลบในนี้ในเครื่องก็จะถูกลบเช่นเดียวกัน นะครับผมถ้าเราจะดาวน์โหลดก็จิ้มเข้าไปที่วิดีโอได้เลย
อ๋อ
เอาวิดีโอไหนก็ได้
สมมุติจิ้มอ่าวิดีโอนี้ข้างหลัง
อันนี้โอเคเนี่ยซ้ายมือด้านล่างมันก็จะมีให้เราดาวน์โหลด เห็นไหมเราก็สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ใส่มือถือได้
อืม สมมติดาวน์โหลดปุ๊บ
ใช่แค่นี้เอง
อ้อเร็ว
ใช่ก็อยู่ที่ขนาดไฟล์ถ้าเป็นไฟล์สามนาทีอาจจะใช้ใช้เวลานานกว่านี้ ครับผมดาวน์โหลดเสร็จรอมันขึ้นดาวน์โหลดเสร็จอ่ะโอเคตอนนี้มันก็จะเซฟไปอยู่ในรูปภาพในมือถือแล้วใช่ครับผมเราก็ไปส่งไปแชร์ต่อจากตรงนั้นได้เลย
อ๋อ อ๋อมีให้แชร์ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าในแอปมันสามารถทำอะไรได้อีกไหมครับ
แอปก็จะมีตั้งค่า setting ตรงนี้ครับก็หลักๆคืออันนี้มันจะเกี่ยวกับโหมดที่เป็นวิดีโออย่างเดียวที่บันทึกวิดีโอ
อ๋อ
ใช่ครับเนี่ยเราก็มา setting ได้ว่าเราอยากจะตั้งอะไรยังไงเนี่ยประมาณนี้
เอาความละเอียดก็
ความละเอียดมันจะได้แค่ Full เอช ดี ใช่ครับ
ระดับเสียงลำโพงคือจากตัวจอหรือว่า
ใช่ครับจากตัวจอจากตัวเครื่องไอ้ลำโพงที่มันอัดมาเสียงที่มันอัดมาจากเครื่องครับ
อืมอ๋อ มันอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้อีก ถ้าเป็นตัว
ใช่ฮะ
เอ็น วัน Go มันจะอัปเดตไม่ได้
ใช่ครับตัว เอ็น วัน Go มันจะไม่มีระบบกล้องตัวนี้มันจะอัปเดตเฟิร์มแวร์มันก็จะไม่ได้มีอะไรอัปเดตแล้วแหละมันเป็นเฟิร์มแวร์ที่มันมากับเครื่องอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้มันเป็นเฟิร์มแวร์ของพวกกล้องเฉยๆครับมันจะได้ไม่ได้มีอะไรอัปเดตใหม่ส่วนตัวที่เป็น Android Auto Apple CarPlay พวกนี้มันอัปเดตมาตามมือถือเองอยู่แล้ว
นี่มันมีอะไรเมื่อกี้แวบๆ อ๋อ GPS
เปลี่ยนอันนี้ไว้เส้นทางครับว่าเราผ่านตรงไหนมาบ้างแต่ว่าถ้าจะดาวน์โหลดเส้นทางตรงนี้ออกมาใน map มันต้องเป็นมันเหมือนต้องสมัครเป็นพรีเมียมของแอปมัน
วิ่งไปตรงไหนมันก็จะขึ้นเป็นเส้นๆอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับว่าเราผ่านตรงไหนมาบ้างซึ่งอันนี้มันยังจับสัญญาณ
อ๋อ
GPS ไม่ได้มันก็เลยไม่ขึ้นเพราะว่ามันอยู่ในตึกตัวหน้าจอตรงนี้นะครับมันก็เป็นระบบ
อืม
Android Auto มันก็คือมือถือเรานะครับขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับในข้อมูลทุกอย่างมันก็จะมาจากมือถือหมดเลยถ้าปกติแล้วพี่ใช้เป็น Google Map นะครับก็กด Google Map ได้ Recent อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาจากมือถืออันนี้ผมขออนุญาตไปสยามแล้วกัน เนี่ยเรากดสามารถกดเริ่มตรงนี้ได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่า map มันก็จะใช้ได้แต่ map รถยนต์เหมือนเดิมมันจะใช้เป็น map มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับก็ใช้เลี่ยงค่าผ่านทางเอามือถือไปเชื่อมบลูทูธติดหมวกบลูทูธหูฟังอะไรได้เหมือนเดิมนะครับเสียงที่มันออกจากมือถือเมื่อกี้มันก็จะไปดังที่หมวกแทน
ครับ
นะครับผมฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเล่นได้เหมือนตัว Android เหมือนที่เป็นของ เอ็กซ์ วัน เหมือนที่ เอ็น วัน Go เลยพวกนั้นแต่ว่ามันจะได้เรื่องหน้าจอที่มันใหญ่ขึ้นมันจะดูชัดขึ้นประมาณนี้แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแนวตั้งไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้ปุ่มนี้กดสลับได้เลย นะครับ กลับมาดู map กลับมานี่อันนี้
อันนี้คือ
ถ่ายภาพ
อ๋อ
ใช่ครับผม ถ่ายเป็นรูปนิ่งเฉย
อ๋อ อันนี้สลับหน้าจอถ่ายภาพแล้วก็รับมือถือ
ๆรับอ่าใช่ครับ รับโทรศัพท์
รับสาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อยากรู้ อ๋อ อันนี้ อันนี้เราสามารถตั้งได้หมดเลยครับ ตั้งค่าได้หมดเลยใช่ไหมอันนี้มันเป็นไมค์
ใช่ครับ ใช่เป็นอ่ะเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดู
เนี่ยตอน
setting ดูมัน มันมีอะไรเยอะขึ้นมากๆ
ใช่มีหลายอย่างเป็นเรื่องแสงเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับเนี่ยที่มันปรับปรับมาใหม่ๆ ก็คือบางคนเขามีปัญหาเรื่องว่าเออไม่ได้ปรับแสงอัตโนมัติอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยปรับให้แหละก็ปุ่มช่วยเหลือก็คือไอ้ปุ่ม assistant ตรงนี้ อันนี้ปุ่มนี้ ที่ก็มีกดไว้กดไว้ถ่ายภาพได้ไว้ปรับแสง auto ได้ไว้กลับมาหน้า home ได้
อืม
ประมาณนี้ครับ
เหมือนกัน อันนี้ทิศ
ทิศแต่ว่าพอเราปกติแล้วเดี๋ยวมันก็จะเชื่อม Android Auto เองอะไรปกติเหมือนเดิม
ตัวนี้กับตัว เอ็กซ์ วัน ธรรมดามันต่างกันตรงไหนบ้างพี่
ก็อย่างแรกเลยหน้าจอใหญ่ขึ้นถอดหน้าจอได้แล้วก็จะมีแบ่งครึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวปรับแสงที่เป็นเป็นปรับแสงอัตโนมัติได้
อืม
นะครับผมก็คร่าวๆจะมีประมาณนี้ แล้วก็เรื่องอัปเดตการกันน้ำนู่นนี่นั่นอะไรพวกนั้น กล้องถ้าเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวนี้สเปคกล้องจะต่ำกว่า คือแค่กล้องหน้าอย่างเดียว เพราะว่าปกติ เอ็กซ์ วัน กล้องหลังมันก็จะเป็น Full เอช ดี อยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้กล้องหน้าจะเป็น Full เอช ดี กล้องหลังก็เป็น Full เอช ดี นะครับผม
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ตัว Memory ตัวนี้จะบันทึกได้เพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบหก ได้
ครับ
นะครับ ถ้า เอ็กซ์ วัน จะสูงสุดได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ครับ
ก็จะเก็บไฟล์วิดีโอได้เยอะขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลย
แล้วราคาสองตัวนี้ ณ ณ ตอนนี้ต่างกันเยอะไหมครับ
อ่าไม่เยอะครับ เพราะว่า เอ็กซ์ วัน อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย แล้วก็ตัวนี้ราคาขายปกติจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งตอนนี้จะมีโปรโมชั่นที่เป็นเปิดตัว สองร้อย ชุดแรกนะครับ ก็จะอยู่ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่ หกพันแปดร้อย บาท ถูกกว่า เอ็กซ์ วัน
อืม
ใช่ครับ
ถูกกว่าแล้วก็ได้ฟังก์ชันที่เยอะกว่า
เยอะกว่า
ตัว เอ็กซ์ วัน ไม่มีนี่ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับผมใช่
อ่า
ตัว เอ็กซ์ วัน ก็จะใช้เป็นแค่ทัชสกรีนที่หน้าจออย่างเดียว ใช่วัดลมยางใน เอ็กซ์ วัน ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้วัดลมยางมันก็จะตั้งค่าได้ว่าเราอยากให้มันเตือนที่เท่าไหร่ พอมันอ่อนแล้วมันก็จะเตือนเท่าที่เราตั้ง
ตั้งได้ทั้ง อ่า ต่ำแล้วก็สูงเลย
ใช่ครับผม เติมเกินก็เตือน เติมอ่อนกว่าก็เตือน ยางรั่วก็เตือนอะไรประมาณนี้
อืม มีอุณหภูมิด้วยใช่ไหมครับ บอกอุณหภูมิ
ใช่ครับอุณหภูมิด้านหลัง
อ่า
อยู่ในห้องแอร์ก็เย็นๆหน่อย เออ
<laughs> ครบเลย อันนี้ถือว่าเป็นจอที่ครบมากๆ เดี๋ยวส่วนของวิดีโอหน้าหลังเดี๋ยวผมไปทดสอบอีกที แล้วก็เอาภาพขึ้นให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหน การรับประกันเป็นไงบ้างครับ
ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ข้อควรระวังหลักๆก็เหมือนเดิมแหละ ล้าง ล้างรถล้างอัดฉีดก็ถอดออกนะครับผม หรือเอาถุงคลุมไว้อย่าไปอัดฉีดหน้าจอมัน ส่วนตากฝนลุยฝนตากแดดอะไรพวกนี้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
ยกเว้นแค่พวกล้างอัดฉีดอย่างเดียว
ถ้าต่างจังหวัดไม่ได้เข้ามาติดตั้งในกรุงเทพมีตรงไหนบ้างไหมครับ
มีตัวแทนต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ผมสามารถทักเข้ามาสอบถามกับแอดมินได้เลยนะครับ ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนก็ถามว่าตรงไหนใกล้เคียงสามารถไปติดต่อติดตั้งที่นั่นได้
อืมก็มีตัวแทนทั่วประเทศสบาย
ใช่ครับผม ใช่มีมีทั่วประเทศครับ
ครับผม โอเค ก็ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินทางไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> นี่หน้าจอก็เยอะๆอย่างนี้ อ่ะ ไม่ติดด้วยนะฮะ อ๋อ เราตั้งไว้เป็นมอไซค์มันจะไม่ขึ้น อ่า ลืมลืมครับ มันจะเป็นเหมือนกับตัว อ่า เหมือน เอ็น วัน Go ตรงที่แบบมันจะหน้าจอเราก็เอาไว้ดูข้างหน้าข้างหลังได้ ไว้ดูข้างหลังดีกว่า จะได้เห็นรถได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะ ประมาณนี้ อันนี้เราตั้งไว้เป็นรถยนต์นะครับ เพราะว่าก็เหมือนตัว เอ็น วัน Go ที่มันจะยังไม่รองรับกับ มันอยู่ที่ระบบของ Android Auto ครับ มันจะไม่รับไม่รองรับกับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ เวลาเราตั้งแมปจะต้องตั้งเป็นรถยนต์ แต่พอมันมีแบบมีกล้องหลัง เอ้ย กล้องหลังนิ่งนะ เดี๋ยวเอาไฟล์ให้ดูอีกทีหนึ่ง ค่อนข้างนิ่งเลย แล้วถ้ากล้องหน้า เฮ้ย ขนาดแบบถนนแบบขรุขระขรุขระนะ นิ่ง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 โอเคเลย สามารถเอาไฟล์มาใช้ต่อได้เลย เฮ้ย ดีดี แต่เอาไว้กล้องหลังดีกว่า เพราะว่าขี่ในเมืองกล้องหลังนี่จำเป็นหรือว่าเราอยากจะให้มันเป็นเมื่อกี้ที่เขาบอกนะเป็นกล้องหลังอย่างเดียวก็ได้ สลับ อ่า ใช้ปุ่ม โอ้ สะดวกอะสะดวก แล้วก็ โอ้โห ไมค์ <laughs> GPS อันนี้มันจะเป็นจับแบบ GPS นะครับ เดี๋ยวเราค่อยทดลองให้ดูอีกทีหนึ่งแบบยาวๆเนาะ อันนี้มันจะช้ากว่า จะหน่วงกว่าแป๊บหนึ่งประมาณสัก ศูนย์จุดห้า วิ จะหน่วงกว่าตรงหน้าไมค์รถจริงๆอะเนาะ นี่ดูความใกล้เคียงครับ อันนี้จับจาก GPS อันนี้จับจากไมค์นะ นี่ โอ้โห พอแบบเป็นหน้าจอ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ นี่เอาไว้ดูกล้องหลังได้เลย สบายๆ ก็กดจากมือนี่ กดง่ายครับ กดแก๊กนี่ได้เลย ใช่ สามารถสามารถสลับได้แบบ ไม่ต้องปล่อยมืออะจับมือไอ้จับจับแฮนด์อยู่แล้วก็กดเอานิดหน่อย แค่เนี้ยเลื่อนนิ้วขึ้นไป วัดลมยางข้างหน้า สามสิบ ข้างหลัง สามสิบ มาดูที่ตัวรถใกล้เคียงกันครับ ข้างหน้า สามสิบจุดหก ด้านหลัง ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก็ถือว่าที่วัดลมยางนี่ใกล้เคียงกับตัวรถเลย ห่างกันแค่แบบหลักศูนย์จุดเท่านั้นเอง แล้วก็อุณหภูมิอ่าอันนี้ผมเพิ่งเล่นนะเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ผมยังงงๆอยู่ว่ามันดูอุณหภูมิยังไงเมื่อกี้เขาบอกให้ดู อ่า นี่เห็นไหมกล้องด้านหลังแจ่มเลย <laughs> อ่า ง่ายอ่ะ มันพอ พอมันอยู่อย่างเงี้ย อยู่ใกล้มือ แล้วมันสะดวกมากๆ
แล้วถ้าใครอยากดูไฟล์เปรียบเทียบครับว่ากลางวันกลางคืนแล้วก็กันสั่นการใช้แอปต่างๆเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมทำให้ดูคลิปหน้าละกันครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ อีกอย่างหนึ่งครับผมจะได้ทดสอบใช้แบบเต็มที่ก่อนว่ามันมีอะไรที่ควรจะรู้อีกไหม จุดไหนเป็นข้อสังเกตก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ